ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารของลุงคริสนะคะ รับรองลุงคริสชอบแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ ส่วนป้าเพชซี่นะคะ ก็เมนูนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าอันนั้นเมนูลุงคริสกับน้องทับทิมก็กินอยู่ในครัวนะคะ น้ำยาค่ะ โอเคลุยเลย
What's that?
น้ำยาขนมจีน ซอสของขนมจีน
Ah, I just think you eat a little bit.
ไง ลุงคิดบอกว่าจะกินแต่ ซุปเหรอ
It's not like Papetsi.
อุ้ยใครเอาถุง
Not Papetsi when she not eat
เอ อลุงคิดบอกว่ากินแค่ซุปมันไม่น่าจะใช่ป้านะคะ โอเค อันนี้ทิชชู่
Mm.
อร่อยไหม
Mm, that's good. That's good. Mm. Mm. Real, real sausages.
อือฮึ
Real German sausages. That's good.
ไส้กรอกเยอรมัน
Thank you.
นี่ก็มีเม็ดกระถินค่ะ เม็ดกระถินจากตลาด โอ้โห ผักปาเปซี่นี่เยอะเลยนะคะ ซื้อมาค่ะ เพราะว่าวันนี้แม่เขาก็ไปงานบวช ก่อนเข้าพรรษาค่ะ ทางนี้แถวอีสานตอนนี้เขาก็มีงานสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ งานขึ้นบ้านใหม่บ้าง งานบวชบ้าง เพราะว่าถ้าเข้าพรรษาได้สามเดือนนี่ค่ะ เขาจะไม่ค่อยมีงานอะไรค่ะ แม่เขาก็เลยไปงาน ก็ญาติเรานี่แหละค่ะ เอ่อ เป็น เป็นหลานพ่อใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใส่ เอาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีส้มตำค่ะ ส้มตำเขาก็โรยเม็ดกระถินด้วยนะคะ
Why are we so near together today?
เออ
You miss me too much, or can I go a little bit more now?
ไม่ ใช่
Thank you.
เมื่อกี้บอกทำไมมานั่งสักใกล้กันเลย ใช่ที่ ก็กว้าง
Because I touch here all the time.
อ๋อโอเค เออ ไม่อยากจะใกล้ เมื่อคืนน่ะ ลุงคิดนอนไปนอนห้องนั้นนะคะ มาสองวันแล้วค่ะ
Mm-hmm.
เมื่อคืนนี่แบบมันครึ้มหน่อยนางก็เลยมา มาไปเปิดป้าไปซี่ขึ้นไป อ้าว เพราะลุงคิดเขาเป็นคนเอ่อคือที่นี่นะคะ ถ้าร้อนร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมาก มันอบอ้าว เหมือน เหมือน เหมือนตู้อบ เออ เนี่ย เอ่อ ประชุมอะไรเกี่ยวกับของโลกอ่ะ เขาบอกว่า หมด หมดยุคโลกร้อนแล้วนะ
Huh?
World hot เนี่ย go away ละ
Oh.
Now we walk to the heater world
Ah, yeah.
ก็คือ เอ่อ โลกเราตอนนี้โลกร้อนเนี่ยจบไปแล้วนะคะ ผ่านไปแล้ว เขาบอกว่าปีหกหกคือผ่าน ถ้าผ่านปีนี้คือโลกอ่ะไม่ร้อนต่อไปแล้ว แต่ปีหน้านะคะ หลังจากปีหน้าไปโลกอยู่ในภาวะโลกเดือดค่ะ ไม่ใช่ร้อนยิ่งกว่าร้อนอีกก็คือเดือด แบบ extreme เลยอ่ะ we are world not hot anymore but เป็นอะไรนะ more one hundred องศา ร้อยกว่าร้อยองศางั้นนะ คือความเปรียบเทียบแล้วจุดเดือดอะ
Mm. <laughs>
โลก โลกจะเข้าสู่ยุคจุดเดือดค่ะ
Yeah.
โลกเราคงจะโดนเผาจริงๆอะ
Mm-hmm.
โอเคกินก่อนเนาะ ผักค่อยบอกผักนะคะ ชิมก่อน โลกเราจะไม่ร้อนอีกต่อไปแล้วนะ <laughs> แต่จะเดือด
But we like hot, no? We not like cold.
ไม่ ฮอตโอเคคิด แต่ว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
Oh, I know what you mean.
บอลอ่ะเป็นปุ๊บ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 อ่ะ มัน not hot อ่ะ but มันแบบ
Maybe. Yeah, yeah. Maybe one million years later.
ไม่ใช่ one million year เขาบอกว่า นี่แหละ after this year เนี่ย ดำบอกว่า world เอ่อ world hot เนี่ย finish this year twenty twenty-three
Don't, don't make everybody glow. It's not true.
ไม่ใช่ เขาก็ประชุมกันเอ่อ
I know.
อะไรนะคะ ไอองค์การอะไรของโลกน่ะ
Hmm.
for the world the meeting และดำก็ talk มานี่ all world อ่ะ
Don't worry. No, no. Hey, don't, don't worry. Don't worry. Don't worry. That's,
คิดบอกไม่ต้อง worry
<laughs> that's your media want to want you believe that. Do not believe that.
อืม เม็ดกระถินเนอะ กรอบค่ะ ปูปลาร้า บอกเขาตัดน้ำตาล หยิบมือ คนขาย หยิบมือเหรอ บอกใช่ หยิบมือพอ อร่อย ผักของเรานะคะ ป้าเพชรก็ซื้อมานี่ค่ะ ล้างแบบทั้งอย่างนี้เลยครับ แบบ แบบใส่ไปใส่มาเลยครับ สะระแหน่ค่ะ ต้นหอมค่ะ ผักกาดขาวค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักที่แม่ป้าเพชรซี่ชอบ แบบอันนี้เอามาลวกค่ะ นี่ เอามาลวกเลยนะคะ ส่วนอันนี้แบบสดของเขาค่ะ นี่ค่ะ แบบสด แล้วก็ กินกับขนมจีนจะอร่อยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แพงนะคะ อันเนี้ยผักอันเนี้ย เวลามันห่อหมูเกาหลีห่อใส่กิมจิ อุ้ยพูดถึงกิมจิอ่ะ ที่น้องอีทส่งมา ต้องกินแล้วเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน ต้องทำหมูย่างแล้ว You remember กิมจิที่ น้องอีท send for us นะยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
Mm-hmm.
ใช่ค่ะ เรายุ่ง เรายุ่งกับอ่า เนี่ยค่ะ กาแฟเพชซี่ของเรานะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ แฟนทางบ้านถามนะคะ ถามแบบ นี่ค่ะกล่องนะคะ เพราะว่ากล่องเป็นยังไงนี่นะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะ และแฟนทางบ้านก็ถามว่า อ่ะ ไหนๆก็มานั่นแล้วก็โชว์นิดนึงบังผักไหม อ่ะ ตั้ง ตั้งสักแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> เห็นแต่ช่องอื่น เนี่ย มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้เนาะ โอเค ป้าเพชซี่จะอธิบายค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือในกล่องนี้มีอยู่สิบซองนะคะ มีอยู่สิบซอง ถ้าสมมุติว่าแฟนทางบ้าน แบบว่าอยากให้ค่อยๆปรับนะคะ โดยที่งบเราไม่เยอะ ป้าเพชซี่แนะนำนะคะ โปรสามกล่อง มันจะกินได้หนึ่งเดือน รวมค่าส่งนะคะ รวมค่าส่งก็ห้าสิบบาทเนาะ กล่องหนึ่งมันก็สองร้อยห้าสิบ แถมได้ขนมด้วยนะคะ คือสั่งไปเลยทีเดียวนะคะ และเดือนต่อไปก็ค่อยมาสั่งใหม่ มันจะคุ้มกว่าค่ะ คือวันละซอง ในกรณีเรางบน้อยนะคะ เราก็คือกินก่อนอาหาร มื้อนึงอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะให้ดีก็คือ วันละสองมื้อจะดีนะคะ ในกรณีมันก็มันก็ตกแค่พันกว่าบาท ส่วนอ่ะวันละซองเนี่ย แค่วันละซองก็ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ถึงพันด้วย นะคะ ต่อเดือนนะคะ ป้าเพชซี่แนะนำเลย คือตอนนี้ดีมากเลยนะคะ กล่องเต็มเลยตอนนี้ คือออกแล้วก็แฟนทางบ้านที่ออเดอร์มาแล้วนะคะ ออเดอร์มาแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราคือมันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ป้าเพชซี่ไปถามไปรษณีย์แต่เขาก็ก็คือก็คือเปิดเขาเปิดครึ่งวันนะคะ แล้วก็ป้าเพชซี่ก็ลืมไปว่าเป็นวันพ่อหลวงเนาะเพิ่งผ่านไปนะคะ แล้วก็โอ้โหวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ย มันเป็นวันวันวิสาด้วย วันเข้าพรรษาด้วย นะคะ ก็ไปถามไปรษณีย์เขาแล้วนะคะ วันนี้เขาบอกว่า ที่ที่ที่อำเภอของป้าอยู่เนี่ยเขาเปิดอยู่ครึ่งวัน แต่อำเภออื่นเขาไม่แน่ใจ ถ้าส่ง อี เอ็ม เอส เนี่ยอำเภออื่นเราไม่เราไปเราไปนั่นเขาไม่ได้เขาบอกแบบนี้เพราะว่าเป็นวันนักขัตฤกษ์นะคะ แฟนทางบ้านได้ของแน่นอนค่ะนะคะ ที่ที่ส่งมาที่โอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แบบเยอะมากเลยนะคะ คือเราไปซื้อกล่องมาค่ะ เอ่อ กล่องแบบหลายไซส์หลายขนาดแล้วส่วนใหญ่โปรสามกล่องเนี่ยจะจะจะออกเยอะมากเลยนะคะ กล่องเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดจัดให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีป้าเพชซี่ตอบช้านะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ ป้าเพชซี่เป็นคนตอบเองนะคะ ในไลน์คือตอบเองเลยนะคะ เพราะว่าแอดมินตอนนี้ก็ ยังไม่มีเงินจ้างนะคะ <laughs> ก็เลย <laughs> ก็คือแอดมินก็สักจะ
<laughs> Admin คือ
แอดมิน no have money pay yet เดี๋ยวก็คือเป็นแอดไปก่อนนะคะ เป็นแอดเองไปก่อนนะคะจนกว่าจะมีเงินจ้างโซดาบอกให้หนูช่วยไหมคะ ว่าส่วนคนแพ็คก็ให้ทัพทีมมาช่วยแพ็คเยอะเหลือเกินค่ะ ไม่รู้จะแพ็คกวาดไหวไหมเนี่ยคืออุ้ยต้องขอบคุณ ขอบคุณแฟนๆทางบ้านมากๆเลยนะคะ ที่ที่แบบตอบรับดีมาก ทำให้เรามีกำลังใจเนาะ make we have กำลังใจ แล้วถ้าตอบช้าก็อย่าไปว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดแอด แอดสักจะเหนื่อยเนาะเพลียมากเลยนะคะ แล้วก็เอ่อตอบช้าก็อย่าเพิ่งว่ากันนะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเข้าที่เข้าทางนะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัว แล้วแฟนทางบ้านบอกว่าอ่า มีจ่ายปลายทางไหม แบบว่าอ่าเขาบอกว่าก็ถามทัพทีมว่าปลายทางคือยังไงเวลาเข้ามาจ่ายปกติพวกป้าเพชซี่สั่งอะไร ก็จะแบบโอนซะเยอะนะคะ แล้วก็มีปลายทางบ้างเป็นบางเป็นบางอย่างแค่นั้นเองนะคะ ทัพทีมบอกว่าป้าก็ต้องไปถามอ่ะ ไปรษณีย์เอง
Mm.
หรือนั้นเราก็ค่อยขยับขยายนะคะ แฟนทางบ้านก็ต้องให้ให้เราค่อยๆขยับขยายเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ขายวันนี้พรุ่งนี้นะคะ เราจะขายไปตลอดนะคะ แล้วก็เราจะมีอ่า อย่างอื่นมาอีกในอนาคตนะคะแต่ตอนนี้นะคะ ก็รับรองนะคะ แฟนทางบ้านใครอยาก กินกาแฟ เป็นจากบราซิลนะคะ แล้วก็ผสมน้ำมันอ่าอะไรนะโอ้ยครีมครีมน้ำมันมะพร้าวสกัดนะคะ ผสมขมิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ acerola cherry แล้วก็มันมีหลายตัวค่ะ มีทั้งเม็ดองุ่นสกัดนะคะ แบบว่าป้องกันอะไรแบบ ป้าเพชซี่ก็คือแฟนทางบ้านบอกว่าคนคนแบบกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ ป้าเพชซี่เป็นไงคะเพราะป้าเพชซี่เป็น ป้าเพชซี่ถึงทำกาแฟสูตรนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์ตัวเองไงคะป้าเพชซี่ถึงบอกว่าก็คือทุกอย่างเนี่ยที่ทำมาเนี่ยคือเอามาตอบโจทย์เราเลย เอามาตอบโจทย์เพราะแฟนทางบ้านก็รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยป้าเพชซี่เป็นโรคกระเพาะ และกินก็อืด กินนิดเดียวก็อืด และกินแล้วมันจะอืด มันเหมือนอาหารไม่ย่อย มันจะอยู่สี่ห้า สี่ห้าชั่วโมง เชื่อไหมคะบางทีอ่ะ กินข้าวกับลุงคริสตอนนี้นะคะ ห้าโมงหกโมงเย็น ห้าทุ่มป้าเพชซี่ต้องใช้หมอนนะคะ เอามาพิงอย่างเงี้ย เอามาพิง และหายใจเหมือนแบบมันหายใจไม่อิ่มอ่ะ ก็เลยคือทุกอย่างที่ทำเนี่ยเพื่อเอามาตอบโจทย์ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แล้วคนที่มีปัญหาแบบป้านี่แหละค่ะ ที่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 แนะนำค่ะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดนี่นะคะ เขาจะค่อยๆปรับ ป้าเพชซี่ไม่ใส่พวกส้มแขกส้มอะไรเพื่อทำให้แบบท้องเสียเลยนะคะ ว่าป้ารู้ว่านานๆไปมันจะมีผลกับลำไส้ มันทำให้ลำไส้ error เราแบบเป็นเหมือนกินอาหารค่อยๆปรับมันนะคะ คือเราระยะยาวค่ะ ไม่ใช่ระยะสั้นนะคะ กินไปเหมือนกินเป็นอาหาร ป้าป้าเพชซี่ถึงแนะนำว่าวันละซองก็เอาอยู่นะคะ ในกรณีคนงบน้อย กินไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยิ่งกินไปหลายๆ สองสาม เดือนนี่มันจะช่วยๆนะคะ แถม acerola cherry นะคะ แล้วก็ acerola cherry ขมิ้นนะคะ แล้วก็ผง cherry tan cherry tan นี่แพงมากเลยนะคะ cherry tan มันจะเป็นลูกแบบกลมๆดำๆใช่ไหม cherry tan
Mm.
วิตามินซีสูงมาก มันมีหลายตัวค่ะ ซึ่งเราแบบ แล้วมันมีสูตรเฉพาะของเราเพื่อให้กาแฟของเราใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้นแล้วแบบมัน มันแบบ แบบไม่มีกลิ่นขมิ้นมากลบ และที่แน่ๆนะคะ แค่กาแฟ เม็ดกาแฟเราสั่งมาจากไอ้บราซิลเนี่ย ก็แค่นี้มันก็โอ้โหคุ้มจนไม่รู้คุ้มยังไงแล้วนะคะ แล้วก็น้ำมัน ครีมน้ำมันมะพร้าวสกัดนี่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ป้าเพชซี่ใส่ไป และแฟนทางบ้านถามว่าอ้วนไหม เรามี เรามีอีตัวนี้นะคะ ไลโคปีนนะคะ เรามีคือเหมือนกับเขาช่วยปรับค่ะ ป้าเพชซี่แบบว่าไม่ใช่แบบว่า เอ่อ ป้าเพชซี่เคยกินอ่ะกาแฟของอะไรนะ เขาจะมีใส่อะไร ฮะ อะไร โซดา โซ
<laughs> She just want to show her face.
ใช่ค่ะ
Uh.
ก็ ก็คือแบบต้องถามเพราะว่าในในไลน์น่ะ แฟนทั้งบ้านถามป้าเพชซี่เยอะมากนะคะ คือมันไม่ไหวนะคะ ไหนต้องแบบว่า คือตอนนี้เรายังหาแอดมินไม่ได้นะคะ งบเรายัง <laughs> งบเราจำกัดค่ะ ก็เลยแบบต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ตอบช้าหน่อยอะไรหน่อยนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ ก็นี่แหละค่ะ แล้วแฟนบ้านก็ไปอ่านดูนะคะ มัน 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 มันมีหลายตัวแล้วก็มี ที่แบบว่าปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามี อย.มีอะไรนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องอันนั่นเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เราไม่ได้ไปใส่สุ่มสี่สุ่มห้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ มันเป็นจริงๆป้าเพชรซี่เน้นรสชาติ เน้นกลิ่น มากแล้วพวกนี้ก็คือเสริมเข้ามาได้ทำให้แบบ ค่อยๆ แล้วผิวผิวแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราต้องการชะลอวัย <laughs> ก็เลยสรรหาใส่ก็คือมาตอบโจทย์ตัวเองค่ะพูดง่ายๆ เพราะยังไงป้าเพชรซี่กินกาแฟอยู่แล้วนะคะ ก็มีสิบซองนะคะ ข้างในมีสิบซอง อ่ะโชว์สักนิด เห็นแต่โลโก้แล้วกันนะคะ <laughs> มาค่ะมากินไปด้วยกัน ไม่รู้จะนั่นแบบเพราะว่ามันมันบางแฟนทางบ้านแบบพิมพ์มาถามเยอะนะคะ เยอะมากเลยอ่ะ เอาเฮ้ย มึงคิดเอาข้าวอีกไหม
No, no, I'm fine.
อืม
Thanks.
อุ้ย
Hmm.
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ รอเดียนด้วยสิ
Hmm. ปิดคลิปเหรอ
อืม
<laughs> No?
อืม ให้ไอหมดดีกว่า
Mm-hmm. Oh.
Smell บี coffee
Smell.
อือฮึ
For I, I like the same like komklom, you know.
อืม
You can smell that is coffee. And when I smell other three in one coffee, I cannot smell the coffee.
อื
I smell something, same one or something, but our coffee really smells like coffee.
ม อืม อื
And that's that's I like about that.
ม ลุงคิดก็เป็นคนกินกาแฟเข้ม เขาบอกว่าปกติแล้วพวก three in one ส่วนใหญ่ มันจะ smell เป็นกลิ่นมันจะวะกลิ่นหวานๆกลิ่นออกครีมครีมเหมือนเนื้อครีม มันไม่ค่อย smell อ่ะไม่ค่อยหอมกลิ่นกาแฟ แต่อันเนี้ยกลิ่นมันแบบมันเด้ง
Mm.
อุ๊ยจากบราซิลนะเธอ อืม แล้วก็ เยอะนะ
Mm.
เนาะมันยังตอบไม่หมดเลยนะคะ จะมีแบบสองกล่องสั่งไปลอง ไปลองดูเพราะว่าแฟนทางบ้านก็อยากรู้รสชาติก่อนเนาะป้าไปซี่ก็บอกโอเค เพราะว่าถ้าสั่งอีกกล่องหนึ่งก็จะได้แบบของแถมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็แล้วแต่แฟนทางบ้านนะคะ เพราะว่าบางคนก็อยากแบบ อืมกลัวแบบบางคนเขาก็แบบบางทีสั่งเนาะสั่งออนไลน์เขาก็กลัวจะไม่อร่อยอะไรเงี้ย ก็สั่งกล่องหนึ่งได้นะคะ เอาไปลองดูก่อน แต่ป้าเพรชชี่กินทุกวันเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าของเพิ่งมา เมื่อเช้าก็ก่อนกินข้าว เมื่อก่อนวันนี้ก็ซัดไป อุ๊ย อร่อย เป็นเพราะหิวหรือเปล่า อุ้ยนี่ลวก ลวกแล้วนิ่มค่ะ แต่เวลาไม่ลวกก็จะแข็งมาก เหมือนแบบ แข็งอะ
What's that? <clears throat> Bamboo?
อืม
No.
ไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่ง ไม่ใช่หน่อไม้ สมัยก่อนคนแก่เขาชอบเอาไปตากแดด แล้วเขาเอามาสานเป็นเสื่อ Before when I young, I see old people take to the sun
Mm-hmm.
and later นำเอามา make เป็นเนี่ย เป็นแมท
Yeah.
มาสานเป็นเสื่อ
Mm-hmm. And then dry it.
ไฟเบอร์ สูงนะคะ
Yeah.
สามมัดยี่สิบ
They dry it, yeah.
ใช่
Mm.
แห้งๆ เอามา
Mm-hmm.
สานเป็นเสื่อคนแก่ค่ะ นานๆจะเจอ แล้วเวลาที่เขามาสานเป็นเสื่อนอนแล้วจะเย็น แต่เดี๋ยวนี้ คนรุ่นใหม่ๆรุ่นแม่ป้าซี่เขาก็ไม่ทำ ต้องรุ่นแก่กว่าแม่ป้าซี่เขาจะชอบทำ แต่เขาเสียกันหมดแล้วค่ะ อืม อุ้ยหมดเลยเหรอ
Okay. Almost.
อืม
Soda, bit clip.
สุดาบอกมันพูดไม่เป็น ก็วิธีสั่งนะคะ ก็หลายท่านก็ถามมาในคอมเมนต์นะคะว่า โอ้โหแบบนั่นอ่านอย่างเดียวแต่ไม่รู้จะสั่งยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะเอ่อพินเนาะ
Mm-hmm.
คอมเมนต์แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ
Yeah.
ก็จะมีให้สแกนนะคะ ตรงท้ายคลิปนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ เอ่อ ตรง คอมเมนต์แรกนะคะ ก็จะเข้าเข้าไปได้เลยนะคะ ไปแอดเราเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ ทั้งไลน์แล้วก็
Add Ben Pure and later say hello. <laughs> Don't forget to say hello.
ไลน์จะสะดวกนะคะ
Mm-hmm.
แล้วก็จะมีเอ่อเพจ Facebook
Mm.
เอ่อ Petssy Coffee เหมือนกันค่ะ
Mm.
ป้าจะให้ลิงก์ไว้นะคะ ทั้งสองตัวเลย อืม
ก็ วันนี้นะครับป้าเพชรซี่ลุงคริสเอ่อกินขนมจีน
อือฮึ
ลุงคริสกินเอ่อ
อร่อย
เอ่อไส้ไส้กรอกเยอรมัน
ไส้กรอก บูเซอร์อือฮึเยอรมัน
เอ่อทำครับ bell pepper
ผัดอือฮึผัดผัดพริกสีหวานผักพริกหวาน
อืม อือหืออิ่มมากอร่อยอร่อยดี
ถ้วยเบลเลอร์เลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Bye bye.
มาดูค่ะ กล่องแบบเยอะมากเลยนะคะ
Thank you for watching.
ว่าพี่ซีมาดู ทับกันสนั่นแน่เลย กับทับทิมมา นี่ค่ะ คือเยอะเลยนะคะ หลายไซส์มากเลยค่ะ